คุณผู้ชมคลิปนี้นะคะ มาดูซิมิลินศิริมิลินกินกล้วยนะคะ ถ้าเขาได้กินอะไรแล้วก็จะดีใจกลืนเสร็จแล้วจะตบมือแปะแปะแปะค่ะ ทุกคนก็จะบอกว่าเก่งจังเลย เก่งจังเลยนะคะ จะตบมือนะคะดู ชอบชอบกินกล้วยค่ะ ชอบกินกล้วย แล้วก็จะสงสัยนู่นสงสัยนี่แล้วก็จะชี้ถาม ถาม ตอนนี้อยู่กับคุณยายนะคะศิริมิลินอยู่กับคุณยายที่สกลนครนะคะ
อะไรกางเกง
ตอนนี้โต้ลมหนาวอยู่ค่ะ สงสัยใหญ่ก็จะถาม สงสัยมาก ถามนู่นถามนี่ค่ะ มันเป็นพัฒนาการของเด็กนะคะคุณผู้ชม คลิปแต่ละคลิปที่ป้าเทาลงไปอะพัฒนาการเขาก็จะตั้งแต่เล็กๆจนโตขึ้นมานะคะ จะได้ เวลาเรามาดูคลิปทีหลังเนาะเราก็จะได้เห็นพัฒนาการของเด็กอายุ อันนี้อายุหนึ่งขวบหนึ่งเดือนนะคะศิริมิลินของยายเทา ขอบคุณนะคะที่ติดตามรับชมนะคะ
บ่ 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 พูดเร็ว บ่ บ่ ยาย บ่ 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 ยิ้มหวาน เอายิ้มหวานหน่อย ยิ้มหวานอ่า อ่า ยิ้มหวาน นอนไหม บ่ ยาย บ่ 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 ยิ้มหวาน เอายิ้มหวานหน่อย ยิ้มหวานอ่า อ่า ยิ้มหวาน นอนไหม